หมาป่าจอมราชันย์ตอนที่ 7 จู่โจม เฉียบพลันกะทันหัน ทหารสูงวัยแซ่หวังซึ่งมีหน้าที่เฝ้าป้องกันเมืองในวันนี้อาศัยอยู่ในเมืองเยี่ยนหุยอย่างเปล่าประโยชน์มาครึ่งค่อนชีวิต ยามว่างชมชอบดื่มสุราพอดื่มมากเข้าจับกลุ่มคุยโวมักเล่าว่าสมัยก่อนก็เคยติดตามท่านโหกู้ผู้เฒ่ายกทัพไปชิดเหนือมาก่อนส่วนจะจริงหรือเท็จไม่มีใครรู้ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะท่านโหผู้เฒ่าก็เป็นคน ต้องดื่มกินขับถ่ายเช่นกันข้างกายย่อมต้องมีคนคอยติดตามไปคอยหุงหาอาหารให้ ทว่าต่อให้เหลวไหลสักแค่ไหนเล่าหวังก็ไม่กล้าดื่มสุราในวันที่อินทรียักษ์เดินทางกลับมา วันนี้พวกทหารต่างออกมายืนเรียงแถวกันหมดเพราะกลัวว่าจะประมาทเลินเล่อจนก่อให้เกิดเรื่องเสียหน้าได้ น่าเสียดายกลัวสิ่งใดมักได้สิ่งนั้นเล่าหวังอย่าหน้ามองหวีดเตือนภัยที่กำลังบิน พุ่งตรงขึ้นฟ้าแล้วตะคอกเสียงดังด้วยความเดือดดาลลูกเต่าบัดซบตัวใดไม่รู้จักเวล่ำเวลา อยากจะเมาอาละวาดไปก่อเรื่องที่เตียงบรรดาเจ้าน่นพลอยหวีดเตือนภัยทำไมนี่คิดบิดามันเป็นพลุอย่างนั้นหรือ ตรงสุดปลายทานใต้ดินมีสระน้ำขนาดใหญ่ไว้รองรับอินทรียักษ์ด้านนอกปิดล้อมไปด้วยรั้วเหล็ก เดิมทีรั้วเหล็กเปิดได้ครึ่งหนึ่งแล้วทหารที่กำลังถอดสลักประตูตกใจเสียงหวีดเตือนภัยดังขึ้นอย่างกระทันหันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่กล้าทำอะไรบุ่มบามจึงดึงสลักประตูปิดตามเดิมดังนั้นรั้วเหล็กดังกล่าวจึงค้างคาในสภาพกึ่งเปิดกึ่งปิดเหมือนปากกว้างใหญ่ที่กำลังอ้าค้าง งับหัวมังกรวารีที่ยื่นออกจากอินทรียักษ์ไว้พอดีทหาร ที่เตรียมตัวขนทองคำเหลวม่วงออกจากเรือยักษ์กำลังยืนตั้งแถวรอกันแล้วเวลานี้ต่างชะเง้อคอมองไปทางด้านหลังกันหมด นายกองซึ่งรับหน้าที่ควบคุมการลำเลียงเสบียงพัสดุล้วงกัมปนาทสามริดอันเล็กออกมาจากอกเสื้อและตะคอกเสียงใส่ทหารคุมรั้วเหล็กมัวแต่ยืนฝันกลางวันหรืออินทรียักษ์ติดคาประตูแล้วแต่ยังไม่ทันสิ้นเสียงพูดดีจู่ๆก็มีแสงไฟพุ่งชิวออกจากดาดฟ้าเรือ หมอกขาวจำนวนมากระเบิดพวยพุ่งตามมาซ้อนเหล็กอวบใหญ่พอๆกับท่อนแขนข้างหนึ่งยิงตรงขึ้นฟ้า แล้วเสียบปักหวีดเตือนภัยที่กำลังแผดเสียงร้องอยู่กลางอากาศอย่างแม่นยำท่ามกลางเสียงร้องอุทานด้วยความตื่นตระหนก เสียงเตือนภัยเงียบเสียงไปนาทีคอยลอยนิ่งค้างอยู่กลางอากาศครู่หนึ่งก่อนจะร่วงดิ่งลงมา รอบข้างเงียบกริบไปชั่วขณะก่อนจะเกิดเสียงระเบิดดังเสียงแซ่ซ้อนรุ้งขาวเกิดอะไรขึ้น ใครยิงรุ้งขาวคนบนเรือเสียสติไปแล้วหรือก่อกบฏนี้คิดจะทำอะไรกัน รุ้งขาวเป็นธนูจักรกลขนาดยักษ์ยามแผ่กางเต็มที่มีขนาดยาวถึง3 จัง จึงมีเพียงเรือขนาดมหึมาอย่างอินทรียักษ์เท่านั้นที่สามารถติดตั้งได้อาวุธน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ย่อมไม่อาจใช้แรงคนเหนี่ยวยิงด้านล่างของคันธนูจึงติดตั้งหีบเชื้อเพลิงสำหรับเผาทองคำเหลวม่วงเอาไว้ ทองคำเหลวม่วงถ่านหินเหรอ เมื่อยิงลูกศรออกไปเต็มกำลังสามารถยิงทะลุกำแพงเมืองหนาหลายจังได้ เมื่อได้ยินว่ายามอินทรียักษ์บินข้ามท้องฟ้าและยิงศรรุ้งโปรยปรายลงไปแผ่นดินล่างเหมือนลูกถูกสวรรค์ลงทัณฑ์ แม้กระทั่งเกราะหนักยังต้านทานไม่อยู่ เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเล่าหวังรีบแย่งเนตรพันลี้มาอันหนึ่งและยืดคอโผล่หัวออกไปส่องดูเหมือนเต่าพร้อมพึมพำโอ้ไม่นะนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วเร็วเข้ารีบรายงานใต้เท้าครัวกับผู้บัญชาการดูเร็วเข้า เนตรพันลี้กล้องส่องทางไกลวะ เขายังเอ่ยไม่ทันจบประโยคดีปลีกเพลิงของอินทรียักษ์ที่เดิมทีดับไฟไปแล้วพลันสว่างโร่ขึ้นมาพร้อมกันทองคำเหลวม่วงลุกไหม้โดยไม่ผ่านการอุ่นเครื่องก่อนจึงส่งเสียงคำรามคล้ายจะระเบิดทำให้นกอินทรียักษ์ลำนั้นดูคล้ายสัตว์ป่าที่เพิ่งรู้สึกตัวตื่นระหวังมองผ่านเนตรพันลี้และเห็นดาดฟ้าเรือของอินทรียักษ์หมุนพลิกกลับมานักรบสวมเกราะหนักยืนเรียงทะมึนเป็นทิวแถวเกราะหนักสะท้อนแสงแวววาวราวกับผิวแม่น้ำแม้อยู่ห่างไกลกันมากแต่ยังรับรู้ถึงแรงคุกคามอันไร้ซุ้มเสียงคนที่เป็นผู้นำเปิดฝาครอบหน้าของเกราะเหล็กหนักเผยให้เห็นใบหน้าที่มีรอยบากจากคมดาบเล่าหวังตกหลึงนั่นเป็นคนแปลกหน้าแล้วลักลอบขึ้นมาบนอินทรียักษ์ได้อย่างไรจู่คนหน้าบักหัวเราะออกมาแล้วแหงนหน้ากู่ร้องเสียงดังยาวเสียงกู่ร้องนั้นแหวกทะลุเสียงเดินเครื่องดังกระหึ่มราวกับเสียงหอนของหมาป่าก็ไม่ปาน นักรบสวมเกราะหนักด้านหลังเขาหมดทำกริยาเช่นเดียวกันเสียงหมาป่าหอนจึงดังต่อเนื่องเป็นระลอกราวกับฝูงหมาป่าที่ทนหิวโหยมาตลอดทั้งฤดูหนาวจึงแยกเขี้ยวแหลมคมขู่ด้วยความหิวกระหาย ไม่รู้ว่าใครร้องตะโกนขึ้นมาท่ามกลางฝูงชนชาวมันบุกราวกับเอาไม้กระทุ้งรังแตนชาวบ้านจาก10 กว่าหมู่บ้านโดยรอบล้วนมาชุมนุมกันที่นี่หมดมีทั้งบุรุษสตรีเด็กคนชราคนแก่คนขาเป๋ก็มีต่างแตกตือวิ่งหนีกันโอลหม่านบางคนวิ่งไม่ได้กระเดกกระเดกคืบกระดึบกระดึบไปแล้วก็แพะภูเขาพยศแผงฤทธิ์ในระหว่างนั้นต่างคนต่างผลักดันเบียดเสียดเหยียบย่ำกันอย่างชุลมุนกระทั่งม้าศึกของทหารที่ยืนประจำการตามท้องถนนยนต์กระแทกชนจนแผดเสียงร้องไม่หยุด กึบกึบกึบ เล่าหวังรีบกระโจนพรวดพราดขึ้นหอสังเกตการจากนั้นกระชากทวนยางออกมาจากข้างเอวยกขึ้นมือกระทุ้งเปิดหีบทองคำที่ติดตั้งอยู่เหนือเพดานเขาทราบดีว่าในหีบทองคำนั้นบรรจุทองคำเหลวม่วงที่เอาไว้ใช้จุดโคมนิรันดร์หากดวงดีคงจุดไฟติดตามเพดานหอสังเกตการระเบิดพุ่งขึ้นฟ้าแทนหวีดเตือนภัยได้ ทองคำเปลวเหลวม่วงชวนกลิ่นชวนสำลักไหลกระชอกมาทหารสูงวัยล้วงกวักไฟกรักไฟจากอกเสื้อด้วยมืออันสั่นเทาท่ามกลางเสียงหมาป่าหอนดังก้องฟ้าเขาสะบัดกรักไฟจุดประกายไฟขึ้นมา จากนั้นยัดมันเข้าในหีบทองคำด้วยสองมือเหี่ยวชราทองคำเหลวม่วงในหีบทองคำหก ไปกว่าครึ่ง ส่วนอีกครึ่งที่เหลือสัมผัสกับเปลวไฟและลุกไหม้ขึ้นทันทีช่องระบายอากาศของหอสัญญาณไฟโดนอุดปิดไว้ จึงสลักควันออกไปได้แค่เล็กน้อยและทำท่าเหมือนกำลังจะระเบิด ชั่วพริบตาต่อมาศรรุ้งขาวดอกหนึ่งพุ่งแหวกแสงตะวันตรงเข้ามาปักเข้ากลางอกเล่าวังพอดี ร่างที่ประกอบจากเลือดเนื้อฉีกขาดฉับพลันทว่าแรงยิงศร รุ้งขาวนั้นยังไม่ได้อ่อนโทรมลงแม้แต่น้อย กลับลากเอาซากศพของทหารสูงวัยพุ่งตรง เข้าหาหอด้านข้างหอสังเกตการด้วยหอสูงนั้นส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหวก่อนจะพังถล่มลงมา เศษหินแตกหล่นกลิ้งกระจายเกลื่อนพื้นทหารชาวบ้านกับที่อยู่ด้านล่างต่างวิ่งกันหนีกันจ้าละหวั่นในขณะเดียวกันนั้นหีบทองคำที่กำลังลุกไหม้ตรงปลายยอดหอสังเกตการณ์ก็บินพุ่งขึ้นฟ้าจนได้ แสงสีม่วงอัปมงคลสว่างวาบก่อนจะระเบิดตูมกลางอากาศเหมือนพลุขนาดยักษ์ทำให้เมืองเยี่ยนหุยเสื่องโร่ไปครึ่งเมือง ทหารถ่ายทอดคำสั่งที่ยืนตะลึงงันอยู่บนด้านหลังกำมนาสำริดพันได้สติกลับมารีบกรอกเสียงตะโกนศัตรูบุกสามานโจมตี อินทรียักษ์ที่ถูกควบคุมโดยชาวหมานค่อยๆลอยตัวขึ้นมาและยิงศรรุ้งขาวที่มีอานุภาพรุนแรงโปรยปรายลงไปดุจห่าฝน ชาวบ้านต่างวิ่งหนีเอาตัวรอดกันเหมือนแมลงวันไร้หัวทหารม้าเกราะเบาป้องกันเมือง36ตัววิ่งตะบึงไปบนแผ่นหินชิงสือที่ยังไม่ทันได้ปลูกกันแน่นสนิทปืนใหญ่บนกำแพงเมืองทั้งหมดถูกดันเสยชี้ขึ้นฟ้าพร้อมกันและเล็งตรงไปยังอินทรียักษ์ที่กำลังบินสูงขึ้นระเบิดควันไฟปกคลุมทั่วทั้งเมือง จากนั้นก็เห็นว่าประตูคลังเก็บทองคำเหลวม่วงบนอินทรียักษ์เปิดกว้างนักรบชาวมารมากมายนับไม่ถ้วนกระโดดทิ้งตัวลงมาจากท้องฟ้า ท่ามกลางเสียงหมาป่าหอนฝูงหมาป่าร้องคำรามเกรี้ยวกราดถนนสายยาวอาบย้อมด้วยโลหิต ชายหน้าบากบนอินทรียักษ์กระโดดตามลงมาชุดเกราะเหล็กพ่นไอน้ำจำนวนมากออกมาจากใต้เท้าลำตัวเขาลอยพุ่งขึ้นสูงสามจ้างก่อนพลิกกายทิ้งตัวลงบนหลังม้าศึกตัวหนึ่ง ทว่าม้าศึกย่อมรับน้ำหนักของเกราะหนักไม่ไหวจึงแผดเสียงร้องดังยากระดูกเข่าขาหน้าของม้าศึกหักกรับพร้อมกัน ทหารบนหลังม้ายังไม่ทันได้ตั้งสติกระโดนชาวหมานคนนั้นคว้าคอมากัดจมเขี้ยวชาวหมานกัดเนื้อตรงคอทหารม้าคนนั้นทั้งเป็นจนขาดติดฟันมาชิ้นหนึ่งเลือดสดๆพุ่งกระฉูดออกมา ทหารม้ายังไม่ทันได้แผดเสียงร้องก็ขาดใจตายไปเสียก่อน ชายหน้าบากหัวเราะเสียงดัง เคี้ยวเนื้อที่กัดขาดสองทีและกลืนลงท้องราวกับปีศาจร้ายเกิดมาเพื่อกินเนื้อคน จากนั้นผิวปากส่งสัญญาณ ชาวหมานสวมเกราะหนัก 4-5 คนตอบรับทันทีรีบวิ่งตามติดประกบข้างซ้ายขวา สายตากวาดมองถนนที่กลายสภาพเป็นนรกบนดินอย่างรวดเร็วแล้วมุ่งหน้าตรงไปยังบ้านนายกองสวี ในกองทัพแบ่งชุดเกราะเป็นหนักเบาสองประเภทเกราะเบาเป็นชุดที่ทหารม้าสวมใส่ พกพลังงานติดตัวได้เพียงเล็กน้อย ส่วนใหญ่ต้องพึ่งแรงคนกับสัตว์เป็นหลักแต่ได้เปรียบตรงน้ำหนักเบา ทว่าเกราะหนักกลับแตกต่างกันเกราะหนักชุดหนึ่งสูงใหญ่พอๆกับบุรุษฉกรรจ์สองคนรวมกันและติดตั้งหีบทองคำไว้ด้านหลัง ทองคำเหลวม่วงจะไหลเวียนไปตามข้อต่อแขนขาใต้เท้าสามารถเดินทางนับไกลพันลี้แขนตวัดฟันดาบใหญ่หนักหลายร้อยจินได้ข้างเอวยังติดตั้งปืนยิงระเบิดระยะสั้น แค่เกราะหนักชุดเดียวที่สามารถพิชิตศัตรูกองทัพทหารได้นับพันแล้ว แค่มีกองทัพทหารสวมเกราะหนักเมื่ออุปกรณ์ครบครันสักหน่วยหนึ่ง ทหารม้าทหารราบทหารเรือเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องมีก็ยังได้แต่มันก็ช่วยไม่ได้จริงๆเพราะเกราะหนักราคาแพงมาก แค่ 3-5 ชั่วยามก็เผาผลาญทองคำเหลวม่วงหมดหีบแล้วปริมาณเท่ากับที่ใช้จุดโคมนิรันดร์บนหอสังเกตการณ์นานถึง2 ปีเลยทีเดียว ทองคำเหลวม่วงเป็นเสมือนสายเลือดของบ้านเมืองในตลาดมืดทองคำหนึ่งตะลึงยังหาซื้อกระทั่งทองคำเหลวม่วงที่มีสิ่งปนเปื้อนสูงถึง 7-8 ส่วนสักหนึ่งชั่งไม่ได้ด้วยซ้ำ ต่อให้เป็นอาณาจักรแว่นแคว้นใหญ่ยังเลี้ยงกองทัพเกราะหนักครบชุดได้แค่หน่วยเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเกราะทมิฬของค่ายสามค่ายเหล็กทมิฬซึ่งอยู่ภายใต้การบัญชาของอันติงโหกู้อินนั่นเอง แล้วชาวมารพวกนี้เอาเกราะหนักมาจากไหนตั้งมากมายแม่ครัวที่เพิ่งโซซัดโซเซออกจากบ้านสกุลสวีเจอกับดาวพิฆาตกลุ่มนั้นเข้าพอดีนางยังไม่ทันได้ส่งเสียงหวีดร้องก็โดนบดขยี้ตายติดกำแพงไปก่อนแล้วชายหน้าบากชาวมารผู้นั้นตรงบุกตรงเข้าไปในเรือนพร้อมอ้าปากตะโกนเสียงดังหูเกอเอ๋อหูเกอเอ๋อหูเกอเอ๋อ หูเกอเอ๋อชิวเหนียงไม่สามารถค้านตอบเขาได้อีกต่อไปแล้วประตูไม้แกะสลักโดยนักรบชาวสวมเกราะหนักผู้หนึ่งถีบเปิดผาง บานพับประตูส่งเสียงลั่นอย่างน่าอนาถก่อนหักสะบั้นประตูบานใหญ่ล้มโครมกับพื้นเสียงฝีเท้าหนักอึ้งของพวกชาวหมันหยุดชะงักลงในที่สุดได้แต่ยืนตะลึงอยู่หน้าประตูห้องสตรีนั้น กลิ่นกำยานบางเบายังไม่จางหายไปภายในห้องยังคงมืดสลัวผู้ยาวที่ห้อยลงมาจากม่านคลุมเตียงทอดเงาอยู่บนพื้น โต๊ะประทินโฉมมีคนเก็บกวาดเรียบร้อยแล้วตรงมุมโต๊ะยังวางตลับชาติที่เปิดทิ้งไว้เด็กหนุ่มคนหนึ่งคุกเข่าอยู่หน้าเตียงโดยหันหลังให้พวกเขาบนเตียงมีเงาร่างรางๆเหมือนเป็นคนนอนอยู่ตรงนั้น เด็กหนุ่มฉางเกิงยินความเคลื่อนไหวจึงหันไปมองตามสัญชาตญาณพบว่า มีชาวหมานหน้าตาน่ากลัวกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาในบ้านเขาตอนกลางวันแสกๆทว่าในใจไม่รู้สึกตกตะลึงสักเท่าไหร่กลับตระหนักดีและเริ่มจะเข้าใจว่าเหตุใดชีเนียงถึงต้องตายชาวหมานพวกนี้สามารถบุกมาเข้ามาในเมืองได้คงต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับชิวเหนียงอย่างแน่นอนในกองสวีที่อยู่บนอินทรียักษ์บางทีอาจโดนชาวหมานฆ่าตายไปแล้วก็เป็นไปได้เพราะนางลักลอบติดต่อประสานกับคนนอกความแค้นของบ้านเมืองจำต้องทวงคืนอีกทั้งยังทำร้ายบุรุษเพียงผู้เดียวที่ดีต่อนางอย่างแท้จริงจนถึงแก่ความตายเมื่อครู่นี้ในใจเด็กหนุ่มอย่างช้างเกิงพลันเกิดความรู้สึกหมดอาลัยในชีวิตขึ้นมาเขามองพวกชาวหมานด้วยแววตาเฉยเมยและหันกลับไปโขกศีรษะให้สตรีบนเตียงถือเสียว่าทดแทนบุญคุณนางที่ละล้าละลังไม่ยอมฆ่าเขาให้ตายมาตั้งหลายปีจากนั้นก็ตัดขาดหมดสิ้นเยื่อใยกับคนผู้นี้เขาโขกศีรษะและเอาลุกขึ้นยืนหันไปเผชิญหน้ากับนักรบสวมเกราะหนักตรงหน้าประตู เกราะหนักสูงใหญ่ดุจขุนเขาเด็กหนุ่มธรรมดาที่มีเลือดเนื้ออย่างเขาเมื่อยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มคน พวกนี้ก็เหมือนมดปลวกตัวน้อยที่คิดยื่นมือไปเขย่าต้นไม้ใหญ่ควรจะรู้สึกหวาดกลัวเป็นธรรมดาแต่เปล่าเลยช้างเกิงย่อมไม่คิดว่า ตนจะสามารถต่อสู้กับชาวหมานมากมายผู้นี้ได้ด้วยตัวคนเดียว และทราบดีว่าตนเองคงยากหนีรอดพ้นจากเคราะห์กรรมครั้งนี้ไปได้แต่น่าแปลกที่เขากลับไม่รู้สึกหวาดกลัวแม้แต่น้อยคงเพราะความรู้สึกหวาดกลัวทั้งหมดของเขาใช้ไปหมดตั้งแต่ตอนได้ยินว่าเซินซือหลิวมีเบื้องหลังแอบแฝงแล้ว ชายหน้าบากชาวหมานเพ่งมองเขาไม่รู้นึกอะไรขึ้นมาได้จู่ๆสายตาก็เปลี่ยนไปแข็งกร้าวหูเกอเอ๋อเล่า สายตาช้างเกิงหยุดนิ่งไปหน้าอีกฝ่ายครู่หนึ่งก่อนเอ่ยข้าจำเจ้าได้ เจ้าคือคนที่ชักนำฝูงหมาป่ามาจู่โจมข้าท่ามกลางทุ่งหิมะในฤดูหนาวของเมื่อ2 ปีก่อน นักรบสวมเกราะหนักผู้หนึ่งทำท่าจะปรีเข้ามาจับตัวเขาแต่ชายหน้าบากยกมือห้ามไว้ชายหน้าบากก้มมองค้อมเอวลงเล็กน้อยอย่างงุ่มง่ามเจ้ามองเด็กหนุ่มที่สูงไม่ถึงอกของชุดเกราะตรงหน้าและถามซ้ำด้วยภาษาฮั่นมีสำเนียงแปลกๆอีกครั้ง ข้าถามเจ้าหูเกอเอ๋อชิวเหนียงอยู่ที่ใด ช้างเกิงตอบว่าตายแล้วเขากำปลอกแขนเหล็กตรงข้อมือตัวเองเบี่ยงตัวหลบไปด้านข้างก้าวหนึ่งเผยเห็นศพที่นอนนิ่งอยู่บนเตียงมุมปากชิวเหนียงยังมีคราบเลือดสีดำเล็กๆสายหนึ่งใบหน้าขาวซีดเผือกราวกับบุปผาพิษที่ใกล้ร่วงโรยเต็มทีนักรบชาวหมานหลายคนอยู่ในลานบ้านต่างส่งเสียงคร่ำครวญออกมาด้วยความเศร้าโศกก่อนจะถอยกันคุกเข่าลง ชายหน้าบากทำหน้ามึนงงอยู่ชั่วครู่ก่อนจะสาวเท้าเข้าไปในห้องของชิวเหนียงกิริยาท่าทางระมัดระวังเป็นพิเศษ ทว่าพื้นยังคงโดนเกราะหนักเหยียบย่ำจะเกิดรอยปริร้าวเล็กๆชาวหมานผู้นั้นเดินตรงเข้าไปหน้าเตียง ยื่นมือออกไปทำท่าจับเตียงแกะสลักแต่แล้วกลับหดมือกลางคัน ราวกับเกรงว่าเสาเตียงจะพังถล่มลงมา เขาค้อมเอวที่ห่อหุ้มอยู่ใต้เกราะหนักไอสีขาวได้พ่นออกมาจากทางด้านหลังลอยกระจายไปทั่วห้องทองคำเหลวม่วงที่อยู่ด้านในเกราะหนักกำลังเผาไหม้อย่างเงียบงันส่งเสียงดังฟู่ฟู่คล้ายราวกับสัตว์เดรัจฉานที่กำลังใกล้ตายอย่างเต็มที่ สัตว์เดรัจฉานตัวนั้นยกมือขึ้นลูบใบหน้าของนางอย่างแผ่วเบาเขาสัมผัสได้ถึงความเย็นเฉียบชายหน้าบากพลันร้องคำรามเสียงดังราวกับหมาป่าที่สูญเสียคู่รักพริบตาต่อมาเกราะหนักตรงหน้าเตียงหมุนตัวกลับมาอย่างรวดเร็วจนมองตามแทบไม่ทันพร้อมพ่นไอขาวทะลักทลายอุ้งมือจากคนข้างหนึ่งยื่นออกมาคว้าตัวฉางเกิง สองเท้าของฉางเกิงลอยสูงขึ้นจากพื้นความเจ็บปวดอย่างรุนแรงแล่นพล่านมาจากด้านล่างอวัยวะภายในปั่นป่วนเพราะโดนชาวหมานผู้นั้นจับตัวกระแทกกำแพงอย่างแรง กำแพงโดนกระแทกจนแตกร้าวฉางเกิงสะบัดกั้นไม่ไหวกระอักเลือดพ่นใส่แขนเหล็กของชายหน้าบาก ฉางเกิงก้มหน้าลงอย่างยากลำบาก มองสบตากับสายตาที่อัดแน่นด้วยจิตสังหารผู้นั้นนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นดวงตาเช่นนี้ในแววตาคู่นั้นคล้ายแฝงด้วยกลิ่นสนิมเหล็กเข้มข้นไม่รู้ทำไม จู่ๆเขาเกิดแรงฮึดนึกอยากลุกขึ้นต่อสู้ทั้งที่กำลังตกในสภาพเห็นได้ชัดเจนว่าใครอ่อนแอใครเข้มแข็งแกร่ง เขาจ้องชาวหมานตรงหน้าเขม็งด้วยสายตาเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ จบตอนครับ